นะคะน้องกำลังสดเลย
พี่กุ้ง
อะไรอะ EP 2ไง ติดตามหลังกินเสร็จ
เดี๋ยว EP 1ปุ๊บแป๊บเดียวมี EP 2อีก
มันอัพในตัวพี่มันจะอัพในตัวไง อัพในตัวเลยไม่ต้องอันนี้โอ้ยลืมเปิดแฟลชให้น้องหน้าน้องไม่ใส หน้าน้องใสไหม โอเคใส คือจะเป็นแต่สูตรแสบแท้
หิว
เหงื่อแตกหมดแล้ว
เอาผ่าเส้นหนาบอ
ยังไม่กินข้าวตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
เธอเก็บร่างกายเธอไว้ทำไมร่างกายจะต้อง กูว่าพอร่างกายหามึง ลูก กูยังบอกกินนะคะมันลงมาก่อนมันเต้นเพลงนี้เป็นบอ ไม่ถามบ่ได้เว้ยคนนี้ ฟิล์มเต้นเพลงนี้เป็นบอ เป็นบอ ลงมาก่อนขอถามลูก ฝากดูแลด้วยนะคะชูฮกชูใจชูทุกอย่างยกเว้น ชูจิต แม่ฮักท่านไหนก็ดูเอาเองนะคะว่า ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายหรอกค่ะแต่ก็นิดนึง ฮะมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย ก็ไม่นะ
เริ่มคุยคนเดียวแล้วเริ่มคุยคนเดียวแล้ว
ไม่คุยกับแม่เขาอยู่เนี่ย ค่ะคุณแม่ไม่เป็นไรนะคะโอนมาได้ค่ะเพชรดาปัญญาสิทธิ์นะคะ 531257084 8ค่ะเพชรดาค่ะ ไทยพาณิชย์นะคะโอนได้เลยค่ะ
5 6 7 8 1 2 3 5 6 7 8 1 2 4 5 6 7 8โอเค
เอา เสร็จแล้วก็ ถึง
บ๊ายบาย
แล้วเราก็ถึง
ถึง
บทร้ายก็ต้องร้าย
เฮีย
เพีย บอแมนอุตส่าห์ท่องก่อนไม่มาแล้วจำก่อนไม่ได้แล้วนี่สิมาหาถึงบทร้ายก็ต้องไล่อีกบ่
ไป ไหนแล้วเนี่ย
ยังบ่เห็นเอมี่จะเถื่อนนะอ่ะเอาไม่ถึงบทไล่
ถึงบทร้ายก็ต้องร้ายสิไปง้อดอกมันยัง
ไม่หยังต่อ บอหลังจากแม่นหยังบ่แมนบ่แมน ถึงบทร้ายก็ต้องร้ายใส่โง่ให้มันหยังแล้วมันหยังต่อไปนี่
แล้วหยัง
งงหยังสิมาเกาหอกเกาหัวเป็นเหาบอกก็เลยเป็นเฮฟ
สองแล้วค่ะนี่
ฮะ
พี่สองตีนี่
EP 10แล้วจ้า อันนี้ภาคต่อหลังจากมาม่านะคะ ภาคต่อหลังจากมาม่าค่ะต้องเขียนว่าภาคต่อหลังจากมาม่า ฮะอิ่มไหมลูก เอาอีกไหม ไม่เดี๋ยวซอจ่ายให้ไม่เป็นไรหรอกซอไม่ได้รวยหรอกซอก็มีตังค์นิดๆหน่อยๆพอ
คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะคะ
ฮะ
คลิปนี้มีสปอนเซอร์
สปอนเซอร์
เลี้ยงหมูกระทะ 2,000
โอ้ตอแหลค่ะนี่ ไม่มีค่ะ ถ้าใครอยากเลี้ยงนะคะ วันนี้จะมีน้องชูใจนะคะ 1,000 บาท แล้วก็น้องเอมมี่ 1,000 บาทนะคะ ถ้าใครอยากจะเลี้ยงก็โอนมาได้ค่ะ ไทยพาณิชย์ 5312570848 เพชรดาจำรักษานะคะ 1,000 บาทนะคะ คนละ 1,000 บาท 2 คนก็ 2,000 นะคะ เดี๋ยวซ้อกุ้งจะไปซื้อให้ค่ะ ชุดหนึ่งก็ตอนนี้จะเอาชุดมินิก็จะที่ 200 บาทนะคะ ต่อ 1 ชุด แต่เป็นชุดที่อิ่มเลย ต่อ 1 คนก็จะชุดที่ 300 บาทนะคะ ถ้าเป็นโปรโมชั่นทุกวันนี้ก็คือ 10 ชุดเราที่ 2,700 บาทนะคะ ลดให้ 1 ชุดค่ะ งงไหม งงอะไร นี่เซลล์ขายของนะเนี่ย
ฟังไม่ทันค่ะ
อ๋อ หมูกระทะของเรานะคะ อยู่ที่ชุดเล็กจะที่ 200 บาทนะคะ ชุดอิ่มสบายอยู่ที่ 300 บาท ถ้าสั่ง 10 ชุดขึ้นไป ราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะคะ โอนตังมาเด้อนะคะ แต่ต้องสั่ง 30 ชุดนะคะ คือตั้งแต่ 10 ชุดเนี่ยลดอยู่ 2,700 นะคะ แต่ต้องสั่ง 30 ชุดได้แน่นอนนะคะ ชุด 10 ชุดคือ 2,700 คูณ 3 ไปเท่ากับ 2 คูณ 3 7 3 21 เป็น 8,100 นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่โอนตังมาให้ 10,000 บาท ขอบคุณค่ะ
จบคลิปค่ะ
ฉันไปขายของอยู่ ฉันไปซื้อของมื้อก่อนแม่ มื้อก่อนพุ้นล่ะ ไปซื้อของอยู่ธนวัฒน์ มันสิมีผัวกับเมียมาซื้อตู้ เลือกอยู่หั่นล่ะ ใช่ล่ะ เอื้อย เดี๋ยวข้อยขายเอง ย่างไปขายค่ะ พรรณนาเลยจ้ะ ตู้จาก 7,000 เหลืออยู่ 1,500 ถ้าเอา รุ่นนี้ถูกที่สุดแล้วค่ะ เลือกจาก 7,000 เหลือ 1,500 แบบถูกที่สุดแล้ว ก็แบบตกใจ เจ้าเขามาเอา 2,500 ในตู้ใหญ่กว่าเดิมนะ คือสูงกว่า สูงกว่า ใหญ่กว่า มันเซลล์จากหมื่นกว่าบาทเหลืออยู่ 2,500 ฟ้าวเอาเอื้อย คันบ่เอาเนี่ยมันหมดแล้วหมดเลยนะคะพี่ มีแค่สองตู้ใบสุดท้ายแล้ว แบบว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จนเขาว่าฟังนำบ่ทัน จะว่า อ่ะ น้อง โอเค เอาตู้นี้แหละ จนมาคิดพ้อพุ้นน่ะ ฉันไปจ่ายเงินคือกัน เอ้า ลูกค้าตีเขาว่า เขาคือว่าเป็นพนักงาน เขาว่าเป็นพนักงานไหม ใส่เสื้ออยู่แล้วไป เขาคิดว่าเราเป็นพนักงานที่นั่นไง เขาก็เลยฟัง เอา บายบาย โอเค EP 2 ภาคต่อจากมาม่านะคะ อุ้ย สามีเก่า
คนมันสิกินได้บ่
บ่ใส่ข้าว ไม่ใช่ถ้วย
โอ้ย บ่ ทั้งว่าปุ๋ยไม่ใช่ข้าวนะ มันสิกินได้
ให้ข้าวกิน
โอ้ย ให้ข้าวกินก่อน
แม่น เขาจะกิน
เขาจะกินข้าว
เออ
โอ้ ปุ๋ยรุ่งอรุณ
นี่ล่ะ มันเป็นจังซี่ล่ะ จังว่าหัวมันหยิก มันคิดได้ซ้ำนี่ จังว่าผมมันหยิก มันคิดไปไกลบ่ได้ ผมมันหยิกความคิดมันไว้
มันเกี่ยวกัน
ฮะ
มันเกี่ยวกัน
เอ้า ผมมันหยิกไว้เด้ สมมุติว่าจะคิดไปไกลๆนี่ ผมมันก็หยิกไว้ หยุด อย่าคิด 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 แต่ว่าผ่าออกบ่มีหยังดอกในสมอง มีแต่จาวบักตาล เป็นยิ้ม เป็นยิ้มอยู่
ยังไม่จบไง ต่อ ร้องปุ๋ยรุ่งอรุณตั้งแต่แรกเลย
ตอนนี้ซักเหรอ
แค่พูดเรื่องปุ๋ยเนี่ยมันยังหัว บอกเรื่องปุ๋ยมันหัวขนาดนี้บอกเรื่องสวมโอที่มันจิหัวขนาดใด
แม่ติดกล้อง ติดกล้องหนู แม่น่ะบังกล้องหนู
หนูเหรอ หนูเหรอ หนูเหรอ
ใช่
อ๋อ
โอ้ย
แต่จะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวไอ้เข็มเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเอาลงเอาลงเอาลงมา800,000
ปุ๋ย
บ่ได้ว่าอย่างนี้เขาว่า800,000จะมาขึ้นของเจ้าเอง
เกือบล้าน
เกือบล้าน
นี่ละ ตัวแทน ที่ลองสวมโอทีลองอวดที่มา
ลองวัวสิมา
มันวางไง
คุณครูสวัสดีครับ โอทีโสมโสมโสมโอที ได้ดีโสมโอทีชีวิตโอเลย
โสมโสม โสมโสมปุ๋ยลุงโสม
โอ้ย
มันวางไงวะเอามันไม่ใช่
ว่าอายุมันใครเอาแก้วไป
ลุงอรุณลุงอรุณลุงอรุณ
ปุ๋ยปุ๋ยลุงอรุณ
โอ้ย
แต่เธอรู้ไหมว่า
ก็จบเจ้าเธอ
ปุ๋ย
งวดหนา ผู้ใดร้องเพลงหยัง สมมุติว่าแก้มสกาวเดือนร้องปุ๋ยลุงอรุณ
ไม่เก็บธรรมดานะ
ให้เอาปุ๋ยมาแจกคนละกระสอบ อันนี้ร้องเพลงปุ๋ยลุงอรุณยังไงจะเอาน้ำปลามาแจกเอาโสมมาแจก
เขาส่งมาให้แล้วนะส่งมา
โสมกินจนท้องอืด ถ้าปุ๋ยมาแจกจักเทื่อแหมปุ๋ยลุงอรุณน่ะแหม
เราจะกินปุ๋ยใช่ไหมเพื่อที่จะให้มันดกขึ้นใช่ไหม
ใช่
โอเค
เนี่ยเห็นไหม
ตามนั้นเจไปละลายน้ำให้เราพร้อม
อันนี้คือปุ๋ย ผมขาดปุ๋ย
ฤดูกาลหน้า ฉันจะเป็นคนผสมน้ำปุ๋ย
บ่แม่นกินปุ๋ยแล้วให้มันดกไปทั้งเทิงเด้อ
คลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสกลคน Official ค่ะ สวัสดีค่ะ